Head grip change นะครับผม Head grip change ก็คือจะเป็นลักษณะของการประคองศีรษะที่เรียกว่า head grip นะครับ อีกมือหนึงนะครับ จะเป็นการประคองคางเรียกว่า chin grip การประคองศีรษะนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับจับบริเวณหน้าผากนะครับ ในลักษณะของการใช้นิ้วชี้กับนิ้วนิ้วหัวแม่มือจับไว้
อ๋อ เชย เชยเชยคาง
อ่าถูกต้องเหมือนกดเหมือนกดหน้าผากไว้อะครับ แล้วก็ลักษณะอ่าถ้าเป็นผู้ป่วยเราจะไม่เชยคาง
กดกดเชยครับ อ๋อ
ถ้าเป็นของกรณีที่สงสัยกระดูกต้นคอเนาะ
อ๋อ ครับผม
เราจะไม่เชยคางนะครับ อีกมือนึงนะครับ จับบริเวณนะครับ ประคองเนาะใช้เป็นวิธีการประคองจับบริเวณใต้คางครับผม
ครับผม ครับผม
โอเค
เอาแขนลากไปกับหน้าอกถ้าเป็นผู้ชาย
อ่า แขนนะครับ วางหน้าไปกับตัวผู้ป่วยได้เลยนะครับผม
ครับผม
วางหน้าไปกับกับตัวผู้ป่วยไปเลยอ่าได้เลย แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้หญิงนะครับ มีนมนะครับ แล้วแล้วต้องอยู่นะที่เกิดเหตุนะครับ ให้ใช้วิธีการชันเข่าขึ้น
อืม
อ่า ระวังมือใหม่แล้วก็เอามือเนี่ย อ่า ตั้งศอกไว้ โอเคนะครับ
ครับผม
เอาเอาศอกเนี่ยดันเข่าไว้นะครับศอกดันเข่า
กลัวมันติดหน้า
อาจจะทำให้ดูก็ได้
เอออ่ะเดี๋ยวให้น้องนัททำให้ดู
ครับผม
โอเค เอาใหม่ อ่า ตรงศอกนะครับ จะดันเข่าไว้นะครับ ผมศอกจะดันเข่าไว้
อ๋อไม่ใช่เข่า
นะครับ
ครับผม
ดันศอกแต่ศอกดันเข่า
อ่าไม่ใช่ศอกดันเข่านะครับ เออไม่ใช่เข่าดันศอกนะศอกศอกดันเข่าไว้นะครับ ผมจะเป็นลักษณะในกรณีที่เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ
อืม
กลัวที่จะมีการลวนลามหรือว่าจะไปโดนนมเขาเนาะเราจะใช้วิธีการอ่าเอาเอาเข่าตั้งตั้งเข่าขึ้นมาแล้วก็ใช้ศอกดันออกเนาะอันนี้จะดูเป็นสุการสุภาพนะครับ
ครับผม
สุภาพมากกว่าที่เราเอามือไอเอาแขนเราเนี่ยวางราบไปกับหน้าอกเขาเนาะมันจะดูไม่ดีนะครับผมจะดูไม่ดี
ครับผม
โอเคอ่ะสมมุติอ่ะลองทำเหมือนเดิมนะครับ head grip head grip change นะครับ head grip change
อ่ะสมมติว่าเป็นผู้ชายลากไปเลย
อ่า <laughs> เป็นผู้ชายแล้ว โอเค มือนะครับ คนที่อยู่ศีรษะจะต้องเปลี่ยนเป็นท่า modify grip เราจะเรียกท่านี้ว่าเอ่อ trapezius grip นะครับผม trapezius grip เนี่ยอ่าจะเป็นลักษณะของการช้อนนะครับ บริเวณสะบักนะครับ มือด้านขวาของผู้ช่วยเหลือนะครับ ช้อนบริเวณสะบักข้างข้างเดียว
จะมา
ข้างมือขวาข้างเดียวนะครับ ส่วนข้างซ้ายเท้า